แล้วเราก็กลับมานอนที่เดิมจ้ะพี่น้องจ้า อุตส่าห์เช็คอินออกหอบสมบัติไปทุ่งนาลบขึ้นมาคือเก่าจ้า
ภารกิจไม่จบพรุ่งนี้
เฮือนไม้สักนะจ๊ะ
เขาบอกว่าลาบเป็ดอร่อยเราต้องติดตาม
เจ้เอื้อยบอกว่า รายงานข่าวรายงานข่าว
พรุ่งนี้ที่ภูเขียวมีร้านลาบเป็ดอร่อย เราก็เลยย้อนกลับมาพำนักภูเขียวอีกคืนที่เก่าเวลาเดินเฮือนไม้สัก
เดี๋ยวเราก็จะกลับเข้าไปหาจองแล้วมันบ่นี่
ลงแล้ว
ได้ห้องใดบ้านนี่
13
1กับ 3โอเค ห้อง 3กับห้องเก่าเจ้าล่ะ
เขาคงยกโต๊ะเราออกมาแล้วมั้ง
เดี๋ยวเราก็จะยกของเขาเข้าไปคืน
ไม่ต้องยกแล้วเพราะเรากินแล้ว
น้อยขอให้เพิ่นได้กินเด้อ
ซื้อมา
บ่นึกว่าลืมค่อย
เอาเขามาให้มาบัดเดียว
หิวอยู่เด้เห็นว่านอนอยู่หันก็ได้
ซัดก๋วยเตี๋ยวเป็นหม้อแล้วครับ ลูกชงลูกชิ้น
ได้กินลูกชิ้นก็ <laughs> สิกินกับพ่อกระเทิน
มันบอกไปกินลูกชิ้นแล้วว้ายมันจะมาหากินของเขา
แต่อัธยาศัยเขาดี
มันบอกโอ้ยอันเป็นพูดเดือนละอัน 18,000พ่อก็ยังรับจ้างทั่วไปบ่พ่อกิน แม่ก็ยังร่ำขอเขาอยู่ไปนี้ก็มาเปิดนี่มันมาก็พอมีเงินแน่ละ
ค่อยจะเข้าแล้วจ้ะเราจะเลี้ยวเข้าแล้วนะจ๊ะทุกคนเขาอิ่มหมดแล้วเหลือค่อยอยู่คนเดียวจ้ะ
ภารกิจเราค่ำคืนเราก็ไม่จบเรื่องกิน เมื่อกี้ไปกินลืมถ่ายเพราะมันมือสั่นมากอ่ะพรุ่งนี้ลาบเป็ด
มันเข้าในอันนั้นแล้วมันนี่ปะมันเข้าในไอ้ที่เราจะภูเขียวแล้วใช่ปะ
ยังครับ
อ้าวปิดกล้องไว้ก่อนงั้นนะมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
โรงพยาบาลภูเขียวโรงเรียนภู
เลี้ยวซ้ายกับเขาโรงแรมแล้วจ้า วันนี้เราเปลี่ยนห้องนอน จากห้อง3กับห้อง10กลายเป็นห้อง1กับห้อง3ห้อง3ยังอยู่ที่เดิม คือบ่เป็นตั้งแต่ก่อนเลขออกสิได้ซื้อ13 31มาออกหยังหลังเลขออกแล้ว
เอาทำไมมันอยู่ใกล้จังอ่ะ
นั่นน่ะ
ไม่ไปอ้อมดูเมืองหน่อยนะสวยๆมันมีน้ำมีร้านค้ามีอะไรสวยมาก
อยากซื้อยังกิน
ไปดูเมืองภูเขียวกลางคืนลูก
อ๋อพี่รู้แล้ว เวลากลับเราขับตรงไปเลยบ้าน
นี่ก็ไปทางนู้นไง
ใช่ ไม่ต้องไปเราไปตรงนั้นไงมัน
แต่เมืองนี้ดีผังเมืองเขาดีนะมันมี
เอาเมื่อกี้บ่ได้กินอยู่อันชุมแพบ่
กินชุมแพแล้ว
อ๋อ
ไปเมืองแสงสีเสียงอาทายอยู่บ่
ถ่ายอยู่เด้อ
เออเบื้องแนบบึงเงียงนี่
บึงผักปง
เออผักปัง
ปักปงแล้วบ่เห็นเม็ดไม่เห็ดไม่หันอากาศก็จังได
เล่นไปหันอากาศเลย
เฮือตาฟางแล้วก็ท่านผู้ชม
ผักปง ผักปังนะผักปัง
มันบอกว่า20 โลนะ
ใช่
บาสเออ
ก็มันใกล้ไงกับชุมแพ
แต่ทำไมไวจังอ่ะ
มันเข้ามาเส้นนี้ไงเสร็จละ
มันมาเส้นหลักมันไม่เข้าซอย
ตอนกลับเขากลับเส้นผุนเพราะเขาไปเฮ็ดธุระอยู่ฝั่งผุน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาต้องซื้อผ้าเปียกไว้เซ็ดนา
เราไปทำธุระฝั่งโน้นนะ
นี่อยู่ใกล้กันนิดเดียวเองเนาะ
อืม
เหมือนเมืองเดียวกันเลย แต่ชุมแพโคตรเจริญอ่ะ
ตำนาน ฮักนะหนองผักปังอ่านเป็นผักปงเนาะ เก่งนะ
สวยบางเมืองก็สวย
นี่ยามคืนงาม ตอนกลางคืนน่ะสวย
อืม
เข้าซอยนี้ปะ
เออ เราก็ขับไปก่อนมาตรงไหนเขามีซอยให้เข้าใช่ไหม
มี
เออเข้าไป
เข้าไปในเมืองก็สิมีแค่นั้นแหละตอนที่เฮาวนซื้อกับเขา
เราไม่ได้เข้าร้านอาหารนี้นะ เราหมายถึงในเมืองวิ่งผ่านนี่เหรอ
ไม่อีกเส้นหนึ่งไง
ไม่
ไปโลดเป็นเลิศน้ำมันไม่โย
เอา สามีมีผุมีบ่อน้ำมัน เออน่าจะเลี้ยวเข้าเมืองใช่ไหม
ครับ
ไปดูในเมืองที่กลางคืนเป็นไง นอนเฝ้าเมืองเขาว่าสัตว์
กลางคืนเขาก็แต่ว่าอันนี้มันเป็นเส้นยาวเนาะ เมืองเขาว่า แก้งครอ35
เมืองที่กลางคืนเป็นไง นอนเฝ้าเมืองเขาว่าสัตว์
กลางคืนเขาก็แต่ว่าอันนี้มันเป็นเส้นยาวเนาะ เมืองเขาว่า แก้งครอ35ยายหอย100ชุด นี่ยายหอย100ชุด
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เถิดน้องค่อยร้องไห้ น้ำตาเจ้าไว้ อย่าให้มันไหล
นี่ไงที่เราล้างรถใช่ปะ
ลง
ใช่ เรือนจำ
ที่ไหนเรือนจำนี่เหรอ
เริ่มจับ
ครับ
เรือนจำเหรอเปิด
แมน
ใช่
อยู่ตรงไหนเข้าไปในเรือนจำ
ก็นั่นไง
จะผ่านมาเมื่อกี้ซ้าย
ค่ะ
ข้างหน้านี่แหละ
มือขวามือนี่
อ๋อเขาทำเป็นไอ้คาแคร์เลยเหรอ
คาแคร์
จ้านี่ร้านซักผ้าสุกะ
อ๋อ
เขายัง
บอ
นี่ขายอะไรอ่ะ
ขายโอ้ เฮียบาสแสดงว่าตรงนี้มันเป็นโต้รุ่งว่ะ
จิ้มจุ่มไซส์บันเทิง
เหรอ
ตอนนั้นเราไปทางนู้นไงเราไม่ได้มาขึ้นทางนี้
มาสั่น
ใช่ไหม
ใช่
มื้อเช้าเขาพัก ซักผ้าอยู่ตรงใดตา
อยู่นี่แหละ
อยู่ข้างกสิกร
กสิกรเลยมาละ
หลงเนาะมายามคืนละหลงเนาะ
โดยยังไม่เลย
ไม่ถึง
โดย
นู่น
อ๋อนี่ไง ที่เราซักผ้าเมื่อเช้า
แต่มันปิดร้านนะ
กินแล้วดิ
เย้
มันไม่ปิด
เปิด24ไม่ใช่เหรอ
นู่นไฟเขียวสีส้มๆอ่ะ
ไม่ไปหาถุงมาให้ตาเนี่ย
ช่วงอย่าง
ถุงพลาสติก
บริการดีพับผ้าอย่างดี
ผ้าพายให้ยัง
แต่ข่อยไว้เขาพับเพราะว่าส่งในข่อยมันหลาย
นี่เหรอร้านนี้เหรอ
แมนผ้าพายเบาบานแบบยังเหลียบเลย
งามเลยไม่ต้องรีดดิ
เออแต่ของพ่อเอื่อยว่าให้พับ เพราะว่าอวัยวะเยอะ
ของเขามีเครื่องใน
ถูกเลยของฉันฉันไปล้างรถอยู่
ยักอวัยวะหยังมันโยนกางเกงให้แต่เขาไปไหนโยน โอ้ย
เขาก็
เขาอบให้เฮาพร้อมเด้แล้วเขาก็ได้จังหวะเขาก็ไปเปิดเครื่องอบแล้วก็เศร้าเศร้าเศร้าผ่าแล้วก็อบใหม่
เออ
เขาเอามือเขาไปเศร้าผ่าให้เฮาก่อน
เขาเห็นเป็นอาชีพเขาเนาะ
เขาเฮ็ดอย่างดีอะ
เขามีบริการไงไหม
เดี๋ยวนี้มันแข่งกันนะลูก
แต่ว่าตู้เครื่องซักผ้าที่เราซักอะเครื่องละ400,000ยังไม่รวมอย่างอื่น
ถ้าเขาไม่ดูแลนะเครื่องเขามันก็จะเจ๊งคนมันจะมาเปิดแบบไม่ได้จังหวะอะไร
แล้ว แฟรนไชส์มันแพงไง
อืม
นี่3-5 ล้านไม่รู้อยู่ป่ะ
บ่อยู่แล้ว
อืม
มาอยู่ดอกค่า
เครื่อง
เครื่องละ
ทรงค่า
พ่อ
400,000
เซาค่า modify
เข้าซักน้ำห้อนผมเด้อมื้อนี้
อืม
ซักน้ำวน
เสื้อ
แต่อย่าว่าเด้อเฮาก็ได้ละ1,000เกือบ1,000พุ่นน่ะของเฮาซื้อนั่นซื้อนี่อีกเนี่ย
จังแต่บ้านเขาในเมือง
เอาบ่ได้ซื้ออันแชมพูเป็นขวดเป็นชุดไปบ่
เอามัน
ซื้อก็สามคนเนาะ
ก็ซื้อนั่นล่ะก็สามคนแล้วก็ซักแล้วก็อบอีกก็คนละราคาเด้
ซัก แล้วก็ปั้นแล้วก็เอาซักน้ำยังหนี
อีกหน่อยนะแม่ว่าจะต้องมีเครื่อง
หมดแล้วเนี่ย
เหลืออยู่หน่อยนึงน้ำยา
รีดผ้าสำเร็จ
แมนอยู่เมืองนอก
เออ
อยู่กลับเลยไหม
กลับสิคะ
มันหมดแล้วจ้า
เป็นความผ่าให้บาบาด
นั่งได้ลง YouTube บอกนั่งเบิงนั่งจากอายเจ้าของนั่งไปรีเบิงอยู่หลังบ้าน
เขากดไลค์ให้หน่อยอยู่เด้
ไป
เออ
ผู้ใด
กดติดตามนี่เด้ล่ะซักผ้า
คนเฝ้าร้าน
เธอออกจาก YouTube เฮ้อหนูไปเบิ่งอยู่หม่องใด มื้อนี้สิบอกว่าซั่นกดแล้วแล้วว่าย่างง่วงๆไปรีเบิ่งเจ้าของว่าซั่นว่าอยากอาย มันอายบ่ทันแล้วอีหล่าเอ้ย นั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่วายตอนออกมา นั่งวายแล้ววายอีก เขาเจ้าบริการดีอีหลีว่ะเกือบสุร้านเนาะ
เราไปเจอใครเราบอกเขาเขาก็จะบอกตอนต่อต่อต่อไป
โอ้ก็ทำไปใส่บริการเขาเนาะ
ยายว่าบุโอ้ยก็ให้ข่อยออกกล้องน้ำแหน่โซขี้ไล่ก็ไทยแต่หมู่ข่อยไทยอันกินข้าวก็ได้เพิ่นว่า
เอาเบิ่งอีดิไปจังไดเมนมากับข้าวแซ่บ
หนู
ร้านอะไรอ่ะ
มื้อแรกนี่แหละข่อยสิเบิ่งเจ้าสิออกตอนใดโอ้ยข่อยสิออกตอนมีเน็ตเด้อละยายข่อยบ่มีเน็ตตอนนี้วะ
ไม่รู้ว่าพี่ยุทธกดไลค์ให้เราหรือเปล่า
ส่วนไหนครับ
เอามือแล้วแตะนิ้วโป้งกดขาไปโลด ตัดแขนตัดขา
ของน้าน้อยบ้าน
กดไว้กดไว้
วันนี้ก็บอกกับเมียดิ
ก็ของน้อยบ้านก็เพิ่งติดตามนี่
เนี่ยกดติดตามเนี่ยนะถ้าว่างก็
ฮะ
เปิดทิ้งไว้
เปิด YouTube ทิ้งหน่อยเดี๋ยวต้องบอกโต้แล้ว
อยู่ไหนอะ
บ้านเพิ่งติดตาม
เพิ่นว่า
อ๋อ
เอาน่ะลงน่ะเลี้ยวก็ได้
เปิดว่นทิ้งไว้เลยเปิดว่นทิ้งไว้เลย
กูก็สิเอาเครื่องเพิ่นที่มาเปิดเล่นเปิดเล่นอยู่นั่น
เปิดทิ้งไว้แบบว่า เอ้าไอ้โบมันกดติดตามมันก็ต้องบอกสิโตแหละ
บอกอยู่ว่าเธอบักโตกับบัก
ไม่เขาไม่เข้าใจว่าเปิดกดทิ้งแล้วเราได้เวลา
โตจังใด
เบิงเบิงเปิดให้มันเบิงหมุนเวียนอยู่สารตาเบิงจนจบ
อืม
เจ๊เอื้อยเราเริ่มโลภมากเรื่องหน้าที่เลยได้บ่
เอ้ากูก็อยากได้เงินคือกันตัวว่าไม่
อย่างดีงาม
กินก๋วยเตี๋ยวเวนตาหัวจนว่า เกือบสำลักเส้นหลุดกับรู้
ช่วงนี้พี่น้องก็จะได้เห็นแต่แบบว่าคลิปถ่ายไปจอหน้านะจอหลังอย่ามาเห็นค่อยนะตอนนี้ สภาพค่อยรับตัวเองไม่ได้
จิ้มจุ่ม
เขาบอกว่า2 ชั่วโมง
พรุ่งนี้ก็ยุบแล้ว
ตอนที่พวกคุณอยู่คนมาหน่อยนะ
น่าก็อาจจะมีอัน
แต่ของน้าน้อยล้างหน้าไม่ได้
ทำหลายอย่างไง
แม่ก็ล้างไม่ได้คิ้วห้ามโดนน้ำ
ไปซื้อกระดาษเปียกแม่
นะ
กระดาษเปียกเซเว่น
แวะเซเว่นในเด้อสิซื้อกระดาษเปียก
เออ ไม่ใช่กระดาษเปียก
กระดาษเช็ดหน้าน่ะ
ซื้อผ้าเช็ด ผ้าเย็นผืนใหญ่น่ะ เอาไว้มาซักล้างหน้าเจ้าของ
นี่นี่นี่
อยากอะไรเย็นๆหวานๆนะ
นี่รถ นี่ที่เขามาล้างรถ
นี่นะ
นี่
นี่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 
เออนี่
นี่เด้
อ๋อมันทำเป็นค่าแค่เลยเหรอ
เขาให้อันอาชีพคนที่ใกล้สิหมดปลดระว่างอะนะ
โอ้ดีเนาะ
คนที่จะ
คนที่
นั่นแล้วอะ
ใกล้จะปลดแล้วอะ
คน จะหมด
บาบาเขาว่าลูกต่างหากคนเหรอรถคันนี้
แล้วมาว่าให้เราอีกนะอุตส่าห์ลงล้างรถที่ตรังมาล้างที่ภูเขียวไม่ยอมกดไลค์ให้โอ้ยยังบ่ได้เบิ่งอีหยังอยู่บาดข้าตะงมน้ำคลิปอยู่
มาแล้วภูเขียวจะ
พอไปกดให้มันต้องกดหัวใจเลยเดี๋ยวมันจะกินหัว บ่าวบาทเมืองตรัง
ยังไม่ได้เปิด
เดี๋ยวทำไม่ดีเดี๋ยวมันบล็อก
ยังไม่ได้เปิดช่องเป็นของตัวเองเพีย
ทำไม่ดีเดี๋ยวมันบล็อก
แกปล่อยให้เขาทำไปก่อน
ไม่แล้วก็ถ่ายคนละมุมก็ได้เวลา
ไม่เป็นไรกันน้อยกับแม่
เปิดไว้ให้น้อยๆเปิดให้แค่นั้น
น้อยกับแม่ก็ยังถ่ายเอาคนละซีนไม่ต้องเราอยู่ด้วยกันเราก็แบ่งกันได้มันก็ต้องถ่ายติดกันบ้าง
มันก็มีติดกันมั่งแต่ว่าไม่ใช่ถ่ายมุมถ่ายคือถ่ายด้วยกัน
เพื่อให้แฟนคลับเขาได้รู้ว่าเราอยู่ในวงเดียวกัน บอกแต่ว่าอยู่วงเดียวกันแต่ไม่ถ่ายให้ดูมันก็ไม่รู้อยู่ดีใช่ไหมล่ะ
มันก็ช่วยกันดึง
มันเลี้ยงกลับมาแล้วเหรอนี่
มาแล้วเฮาสิฮอดเซเว่นแล้วนี่
เซเว่นที่เราจอดเมื่อตอนที่อะ
เมื่อเช้าเหรอ
เราสักครู่นะเดี๋ยวจะถ่ายทางเข้า เฮือนไม้สักให้ดู
น้อยซื้อเพื่อนในเด้ออัน
ไปซื้อผ้าเซ็ตหูเซ็ตตาก่อนท่านผู้ชมก็จะเลี้ยวเข้าโรงแรมแล้วค่ะเมื่อนี้ กลับมานอนหมองเก่าก็เลยพาดูบรรยากาศยามค่ำคืนโรงพยาบาลภูเขียวโอ้น้าน้อย
ของมาร์ก
เอ้ยไม่ขัดก็ได้หรอวะใกล้แล้ว โรงพยาบาลภูเขียวเลี้ยวยูเทิร์นมากก็สิเป็นโรงเรียนภูเขียว แล้วก็สิ เรียบซ้ายแม่นโรงแรมเลยทันทีค่ะอยู่ข้างหลังโรงเรียนนะจ๊ะนะจ๊ะ ที่เราพักสวยด้วย เดี๋ยวจะให้ดูทางเข้าสวยมากพี่น้อง เป็นพ่อเจ้เอ้ยเลยบอกเดี๋ยวมีโอกาสจะมารบกวนใหม่นะจ๊ะเมื่อเช้านี้
ไป
เนี่ยตอนเฮาออกไปตอนเฮาส่งของกุญแจเนี่ย เดี๋ยวจะมารบกวนใหม่นะจ๊ะบอกกับเจ้าของโรงแรม <laughs> เดี๋ยวก็เลยได้กลับมาอีกเนี่ย
มาอีหลีเนาะเพียงนาเจียวซอยเมื่อคืนน่ะนะ
เดี๋ยวมารอบหน้าจะเอาช้อนมาคืนสงสัยสองขั้นนี่แหละแสดงว่าขึ้น
ได้มาคืนช้อน
มืออื่นเอาซอยให้เขาขึ้นเด้อ กูตกกลับกรุงเทพไปเด้อเอาซอยให้เขาขึ้นเด้อแต่ มีการบอกให้เขาเอากระทะไฟฟ้าตั้งไว้ให้น้ำแดงกับปลาพวงกับซอส
อ๋อผมแก้มสองห่อใส่ ก็อยากใส่อยาก
เออกลับมาก็ได้อุ่น ต้มมาม่านี่แล้วมันเดือดปอกๆนี่แล้วแซ่บ
นี่จ้ะที่เราพักนะจ๊ะ
ผัดหอมนั้นลงไปก็แซ่บ
เดี๋ยวตอนเช้าจะถ่ายให้ดูนะคะ บริเวณเพราะไม่น้อยกับบริไทยคือกันไม่น้อยกับไทยอยู่หมองหันเพราะไม่น้อยก็กายยางไม่น้อยยันหมา
เขาเอาใจด้วยเหรอ
ไปแต่ที่สบายใจเฮา ในข้าวก็จะ นี่จกมาไว้แฮะ
มันบาดมือเลยเดี๋ยวนี้
มันสด
กระดิ่งข้อเพราะอะไรเดี๋ยวนี้
เพิ่นมาอยู่เพิ่นเคยมาพักเลยเจ้เอื้อยเพิ่นก็เลยรู้จักกับเจ้าของเพิ่น
เอ้าหลังที่หนึ่งแต่มันก็จอดรถตรงนี้
เขาก็เปิดไฟไว้ให้เรา
ไม่ก็จอดรถ
เอาแล้ว
จอดรถหลังที่สอง
หลังที่สองเขาจอดแล้วลูก สีขาว
เราต้องไปจอดหลังที่สาม
แล้วจอดหลังที่สามข้างบ้านแม่แล้วเราก็มานอนนี่
แล้วเอาตุดเอาหัวเข้าเลย
ขอผ้าห่มเสริมไว้แล้ววะ
นั่งเดี๋ยวบอกมัน
ไหนอะ โจดูดิ
เดี๋ยวโทรบอกเพราะว่าเขาคง เขาบอกเรามาดึก เดี๋ยวก่อนลูกเผื่อหมาแมง
ห้องหนึ่ง
เอามาห้องหนึ่งก็ได้ครับ วางไว้ข้างหน้าก็ได้ครับ
เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาเบิงสวนดอกไม้หน้าห้อง เฮากลับมาห้องเก่าเจ้เอื้อย
ห้องขัง
มื้อเช้าเช็คออกไปแล้วกลับมาใหม่
ห้องค้างเฮ้าเนี่ยเขาจองเป็นเดือนละมั้ง
เขาเช่าเป็นรายเดือน
เขาอยู่ต่อเมื่อเช้าไปเจอกันอยู่
ไม่นี่เขาเช่าเป็นรายเดือนเลย